โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะฮะกับการตรวจงานนะฮะพร้อมด้วยส่งงานด้วยเลยนะครับสำหรับ Toyota Alphard นะครับสำหรับคันนี้สีดำที่ผมบอกว่าสีดำของเขาเนี่ยสีดำที่ไม่มีเมทัลลิกเหลือเลยนะเราพามาดูกันใกล้ๆนะครับก็จะไม่ค่อยเห็นริ้วรอยแล้วนะครับอยู่งั้นก่อนอย่าเพิ่งเอาเข้า นะครับอ่าเราพาพร้อมๆกันเดี๋ยวสักครู่นะอันนี้เราพามาดูผลงานนะครับก่อนที่เราจะพาเข้าไปในห้องนะฮะอันนี้มาดูมาเห็นหน้าผมทุกวันนะครับเราจะได้ชินชินตากันนะครับว่าทุกครั้งที่มีการไลฟ์สดส่งงานก็จะเห็นหน้ามิกกี้นะครับผมอันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ อันนี้ท่านเห็นนะ ออกมาได้อย่างน่าดูชมเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ริ้วรอยความเงางามตอนนี้แทบจะเป็นกระจกแล้วนะครับกับนี่ผลงานการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกครับภายนอกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กกระจกนะครับใช้เวลาในการทำประมาณสองวันนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวรถคันนี้เป็นรถ Alphard ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับในเรื่องของตัวสีเป็นสีดำแบบพิเศษสีดำแบบพิเศษนี่คือสีดำที่ไม่มีเมทัลลิกนะครับแล้วก็มีความ เงางามเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับในเรื่องของตัวสีของเขาสังเกตนะครับรถ กลุ่มนี้ทำไม Alphard ถึงจะมีความสวยงามอย่างนี้ทุกๆครั้งไปนะเพราะอะไรนี่เองนะฮะเพราะว่าสีของเขาไม่มีเมทัลลิกเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะ ดูใกล้ๆกันสังเกตนะ ตัวสีของเขาไม่มีเมทัลลิกเหลือเลยนะครับแล้วก็เป็นสีที่ทำค่อนข้างยากด้วยนะฮะสีทำค่อนข้างยากจริงนะจะบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่มีรถสีดำนะครับจะต้องดูแลเป็นพิเศษอย่างหนึ่งเลยนะฮะอันนี้ของเราอยู่กลางแจ้งนะเพื่อจะให้ดูว่ารถสีดำเวลาอยู่กลางแจ้งเนี่ยสวยงามเพียงใดนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ แพนกลับไปเป็นกล้องหน้านะจะได้รู้ว่า ความเงางามของเขาเนี่ย สุดขนาดไหนนี่ดูใกล้ๆนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านี่จะมีเมทัลลิกอยู่ครับเห็นไหมเมทัลลิกสวยๆเต็มหมดเลยนะครับเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย หลังจากที่เราเคลือบแก้วเข้าไปแล้วนะครับไอ้ตัวสีเมทัลลิกเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับเห็นได้ชัดขึ้นจนจนสังเกตได้เลยทีเดียวแต่ว่าในตัวสีดำเนี่ยของรถ Alphard หรือ Vellfire เนี่ยครับจะไม่มีเมทัลลิกอยู่บนสีเลย ไม่เหมือนกับ Fortuner ไม่เหมือนกับสีรถรุ่นอื่นๆอย่างเช่น Benz บี เอ็ม นะครับผลึกเมทัลลิกแต่ละแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันแต่ว่ารถของ Toyota เนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ปาโดปาโดตัวนอกนะปาโดตัวนอกก็เป็นสีอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวนอกเหมือนกันก็คือ Alphard Vellfire Alphard Vellfire ไม่ได้ประกอบไทยนะครับนำเข้าล้วนๆนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับก็คือนำเข้าจาก grey market แล้วสังเกตสังเกตอันนี้เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะถ้ารถที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ จะมีมอกอยู่ที่กระจก อันนี้ไม่มีนะครับเห็นไหม มองเห็นปะ ไม่มีมอกที่กระจกได้เห็นปะ อันนี้เป็นอันนี้เป็น เป็นข้อสังเกตนะถ้ารถผลิตในประเทศไทยนะครับจะมีมอกที่กระจกอันนี้จะไม่มีมอกที่กระจกนะเห็นปะสังเกตนะครับ แล้วก็บอกว่ากระจกบานนี้แพงด้วย นะ เห็นปะเห็นปะเห็นไหม ไม่มีไม่มีอกนะครับไม่มีมอก นี่มอกเห็นปะ อันนี้อันนี้ข้อสังเกตนะครับสำหรับอ่านี่ความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ซื้อรถนะครับถ้าซื้อรถนอกจริงนะรถนอกจะมีจะไม่มีอกแต่ว่าถ้าเป็นกรณีของ Mercedes-Benz ที่ผลิตในประเทศไทยเขาจะยกกระจกมาทางนอกกระจกจะแปะสติ๊กเกอร์มอกไว้นะครับอ่าเป็นเป็นกฎหมายนะครับเป็นระบบกฎหมายอุตสาหกรรมของ ของตัวรถอยู่แล้วนะครับอันนี้นะนี่พามาดูความสวยงามเดี๋ยวผมพามาดูกล้องหน้าเล็กน้อยนะฮะนี่ นี่ครับเดี๋ยวพามาดูกันกล้องหน้าเล็กนึงนะฮะสำหรับความเงางามนะฮะของรถ Toyota Alphard สีดำนะครับใครที่อยากได้ความสุดของสีอย่างนี้นะติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็ใช้เวลากันทำไม่นานหรอกนะฮะเพราะว่าตัวรถส่วนใหญ่รถใหม่ๆเนี่ยทำกันไม่นานสำหรับสีดำยังทำได้ได้ได้ตามเวลาเลยครับถ้าเป็นสีขาวสีอื่นนี่ก็จะง่ายกว่านี้ยิ่งสีเทาสีน้ำตาลที่เป็นเฉดใหม่นะเวลาทำทำเคลือบแก้วไปแล้วเนี่ยรถท่านจะดูโดดเด่นสะดุดตาเข้าไปอีกนะครับอ่าโอเคนะสำหรับรถAlphardนะครับตัวนี้นะฮะ ใช้เวลาในการทำอยู่ที่ประมาณ วันครึ่งนะฮะถึงสองวันไม่ไม่นานไม่นาน นี่ก็ไม่ถึงสองไม่ถึงไม่ถึงสี่แปดชั่วโมงก็ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะพาเข้าไปในห้องไปพาเข้าห้องกันฮะเดี๋ยวนี่เราพามาดูตรวจงานกันด้านนอกแล้วเพื่อไม่เห็นเมื่อเพื่อให้เห็นว่าไม่มีริ้วรอยของน้ำยาหลงเหลืออยู่นะครับก็จะทำให้สามารถส่ง ตรวจงานได้นี่นะมาดูกันนี่มีผมด้วยเห็นไหม ความเงางามของรถนี่ไม่ธรรมดานะครับเห็นไหมครับนี่เวลาเขาเล่นแสงนะสวยงามมากๆเลยสำหรับรถ Toyota Alphard นะครับ อืม เดี๋ยวเราจะถอยเข้านะสังเกตนะ มุมมองของรถนะเดี๋ยวเวลาเลี้ยวเวลาอะไรนี่คือแบบ เงาสะใจจริงๆนะ สำหรับใครที่หลงไหลนะครับความ เงางามอย่างนี้นะฮะ พลาดไม่ได้จริงๆนะกับการทำการเคลือบแก้วรถยนต์นะครับการเคลือบแก้วรถยนต์ข้อดีของการทำเคลือบแก้วก็จะทำให้รถนี่อยู่กับเราได้กันอีกนานๆนะครับแล้วก็มีความ ทำความสะอาดง่ายนะครับโดดเด่นสะดุดตา กว่ารถที่ไม่ได้ทำแน่นอนนะสังเกตนะครับในกลุ่มของทางร้านผมจะมีทั้งในส่วนของการทำเคลือบแก้วก็ดีนะครับแล้วก็หรือจะเป็นในส่วนของการทำฟิล์มใสกันรอย พี วี เอฟ ก็ได้นะครับก็จะใช้เวลาที่แตกต่างกันค่าใช้จ่ายแตกต่างกันตามตามหน้างานเลยนะครับ นี่ฮะ พาไปดูกันนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับคันนี้นะครับนี่พามาดูเล็กน้อยนะฮะก็จะเป็นรถของพี่ปรเมศนะครับอันนี้เคลือบแก้วไปแล้วประมาณ อู้ เกือบสามปีแล้วเนาะอันนี้ผมจำไม่ได้นะติ๊กเกอร์ก็เงาอยู่สังเกตนะรถยังคงเงางามสะอาดแดงจัดจริงๆเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับเกิดจากการดูแลแบบต่อเนื่องนะครับพี่ปรเมศนี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างรถลูกค้าดีเด่นนะครับลูกค้าลูกค้าที่ดูแลรถดีเด่นมากๆนะฮะสำหรับคันนี้นะ เห็นไหม ไม่ธรรมดา อันนี้เป็นงาน maintenance นะครับอันนี้ยังไม่ได้ maintenance นะที่เพิ่งล้างเสร็จอย่างเดียวเดี๋ยวเราจะเข้าห้องใหญ่กันอีกทีหนึ่งห้องใหญ่เลยฮะ อ่าพาไปดู เอาผ่านต่อนี่คั่นเวลาถ้าเราเอาผ่านจะเข้าไปจอดแล้วก็ คั่นเวลาเล็กน้อยนะครับ ผมเลยผมเลย เดี๋ยวค่อยลงมาขยับใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรทีเดียวเดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อน เปิดไฟข้างๆด้วยครับ อ่าตอนนี้มาถึงคิวของ Toyota Alphard ได้มาโชว์ตัวกันในห้องสีดำอีกแล้วนะครับหลายๆคนนะครับจะรู้ว่านะครับห้องนี้นะครับให้ความเงาสะใจนะครับกันอีก step หนึ่งเลยทีเดียวนะฮะกับรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วนะทุกๆคันนะครับจะต้องมาอยู่ในห้องนี้นะเพื่อรอส่งงานนะครับสำหรับคันนี้นะครับสวยงามมากนะครับ อ่าสวยแล้วสวยแล้วสวยมากๆเลย นะครับ อืมโอเคขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ อืม เป็นไงครับความเงางามเปิดเปิดตัวนี้ให้หน่อยดิเปิดตัวนี้ด้วยครับ นี่ผมมาพามาดูนะเห็นไหม นี่ครับ แสงสะใจมากครับ สีความเงาของรถนะครับนะครับยิ่งเข้ามาในห้องมืดๆอย่างนี้นะฮะยิ่งสวยเลยทีเดียวนะครับเห็นไหม ข้างนอกก็เงาแล้วข้างนอกข้างในก็เงาเข้าไปอีกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะฮะที่หลายๆท่านนะครับเลือกที่จะ ดูแลด้วยการเคลือบแก้วนะครับเพราะการเคลือบแก้วเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีแต่ความเงางามอย่างเดียวนะครับในส่วนหนึ่งที่ทำให้สีมีความแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าตัวสีเนี่ยฮะ หลังจากที่น้ำยาเคลือบแก้วมันเซ็ตตัวแล้วเนี่ยตัวสีจะมีความแข็งแรงขึ้นนะครับ นี่นี่เป็นการตรวจงาน มาตรวจงานกันข้างในข้างในด้วยเห็นไหม ความเงาอย่างนี้นี่เช็ดน้ำยาเหลือนิดๆหน่อยๆเห็นไหม ข้างนอกข้างในนะครับสวยงามทุกจุดจริงๆเลยทีเดียวนะครับ นี่พามาดูนะครับ ความเงางามของรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วอันนี้เป็นรถของ Alphard นะครับ สีดำนะครับ อ่าเดี๋ยวจะหาว่า ห้องมัน เป็นสีอย่างนี้นะฮะแล้วก็ทำให้รถมีความเงางามเดี๋ยวผมจะกลับมาดูหน้าผมอีกรอบนะ นี่ นี่สวัสดีครับกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอันนี้ก็เป็นการส่งงานสำหรับรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วสังเกตนะสีหน้าผมกับตัวสีรถใกล้เคียงกันไม่ได้ปรับคอนทราสต์เลยเพิ่มขึ้นเลยนะครับเพราะนั้นสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้คือความเงาจริงๆนะครับที่อยู่บนรถนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวผมเองนะครับกล้าการันตีเลยว่าคันนี้จะอยู่กับท่านไปอีกนานเลยทีเดียวกับสีรถที่มีความแข็งแรงขึ้นในระดับ เก้า เอช แล้วนะครับมีความหนาในระดับประมาณสามสิบไมครอนขึ้นไปนะฮะตอนนี้เวลารถจะเกิดริ้วรอยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเกิดที่ตัวเคลือบแก้วก่อนนะครับก็ ยังแก้ไขได้ภายหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยเล็กรอยน้อยกิ่งไม้ข่วนหรือแม้กระทั่งแมวข่วนก็ตามขนมงขนแมวนะฮะก็จะอยู่ในเรื่องของการ maintenance อย่างตัวอย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่ามีรถ Mustang นะครับมา maintenance อยู่นะครับก็คันนี้มาทุกๆสองเดือนหลังๆก็ลูกค้าก็มาทุกๆประมาณ สามสี่ เดือน ก็ลูกค้าเขาดูแลดีมาตลอดนะครับสภาพที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้เพิ่งล้างเสร็จนะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะ เพิ่งล้างเสร็จยังไม่ทำอะไรเลยนะก็ออกมาได้อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เพราะนั้นนะครับทุกๆคันที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จไปแล้วนะครับ หลังจากการเคลือบแก้วนะฮะก็จะมีการดูแลรักษาแบบคันแดงนั้นนะครับทำให้รถยังดูสดใหม่ตลอดเวลาที่ผมพูดไว้แล้วประมาณ สามถึงห้า ปีเนี่ยเพราะว่าลูกค้า อย่างนี้มีอยู่จริงอ่า การทำงานของร้านเราจะยังคงอยู่อย่างนี้ตลอดไปความสำคัญหลังจากการเคลือบแก้วคือการ maintenance นะฮะและและทุกคันก็จะได้รับการดูแลอย่างนี้ทุกๆคันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะมิกกี้ RPM Auto Detailing ต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ท่านเจ้าของรถคันนี้ด้วยครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับมา ทำการเคลือบแก้วของเราให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับวันนี้มิกกี้ อาร์ พี เอ็ม มิกกี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ